เออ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 วู้ เออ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  วู้วู้ไอ้นี่เลมอนนี่พี่รู้จักเองนะ เอาเดี๋ยว ฉันอยากได้กระเป๋ากันเนี่ยกระเป๋าฉันเต็มไวเหลือเกิน
อยากได้เหมือนกันกระเป๋า
โดราเอมอนนายก็เปิดหน้าท้องของนายสิควักมันออกมาสิกระเป๋าวิเศษอะ
เต็มเหมือนกัน
เจ้าได้ลานแล้วมาซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่แล้วละซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่แล้วมาซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่วันที่อะไรก็เป็นลมแล้วมาซอยคอยแน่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 บางทีอะไรก็เป็นลมแล้วมาซอยคอยแน่ เฮ้ย แกเป็นใครทำไมมันยิงฉันอย่างนี้
ต้น
นี่
โอ้
นี่
โอ้
นี่
โอ้เขาทำร้ายผู้หญิงโอ้จุก
นี่
ปล่อยก่อน สหายปล่อย
ไปแล้วเว้ย ใครไม่เฮ้ยเราเมย์ไม่อยู่วะ เฮ้ยเย้ย เฮ้ยเฮ้ย
แถบนี้ก็มา 555
นี่นะ ไปด้วยกันไป เฮ้ยเฮ้ย
ตัวละ 555
ออกมาเลยโอ้ เหยียมกับใครไม่เหยียมเว้ยเหยียมกับนักล่าหรือยัง